เคล็ดลับล่ำซำวันนี้เราจะพามาทำความรู้จักดีไซเนอร์ที่สร้างชื่อให้กับคนไทย ที่โด่งดังไปไกลทั่วโลก นั่นก็คือคุณพอลีน และธุรกิจเสื้อผ้าพ่อแอนพอลิน่าจะเป็นอย่างไรไปพูดคุยกับเขาเลยครับ
นะคะ
ครับ
จริงๆแล้วถ้าจะบอกว่าอยู่ในกลุ่มของแฟชั่นหรือเสื้อผ้าก็ได้อะค่ะ
ครับ ครับผม
แต่จริงๆแล้วเป็นแบรนด์ที่ตั้งใจทำมาเพื่อปรับภาพลักษณ์
ปรับภาพลักษณ์
ใช่ค่ะ ถ้าอยู่ที่เมืองนอกเราจะใช้คำว่า image consultant image designer แต่เมืองไทยเราก็เรียกคำว่าการปรับเปลี่ยนภาพลักษณ์
ครับ ครับผม
นะหลักการทำงานง่ายๆค่ะ ส่วนใหญ่ทุกที่ก็จะทราบดีว่าพอลินจะใช้คอนเซปต์เรียกว่า bespoke by Pauline ก็คือแปลว่าแบบ
ครับ
speak to Pauline ค่ะ
มีอะไรพูดกับฉันสิ
พูดมาเลยว่
พูดมาเลยอยากได้อะไร
าคุณเป็นใครมีความรู้สึกยังไง ซึ่งก็เราพอลินก็จะเลือกสิ่งที่เหมาะ
ครับ
ให้ เพราะว่าบางคนที่ประสบความสำเร็จจริง ๆมาก
ครับ
ๆ ก็ไม่ได้บอกว่าจะเลือกได้เหมาะสมกับเรา แล้วบางทีการที่เราเปลี่ยนภาพลักษณ์หรือการใส่เสื้อผ้าให้เข้าเนี่ย
ครับ
มันก็จะทำให้เขาเนี่ยมีเป็นคนที่มีความประสบความสำเร็จมากขึ้นเพราะว่าเสื้อผ้าเนี่ยมันคือหนึ่งในการสื่อสารแล้วเราลองกลับมา
ครับ
ประเทศไทยบ้านเกิดของเราไหม อันนี้ก็ยังยืนยันตามสัญญา
ตามสัญญาที่จะกลับมา
แต่สัญญาครั้งนี้กลับมาแบบมันก็แค่ 2 ปีกว่าแล้วแบรนด์มันได้หลายแบบมีลูกค้ามากมาย
ครับผม
แล้วก็กลับมา อยากจะทำอะไรสร้างภาพลักษณ์อะไรให้คนไทยบ้าง
ครับ
ค่ะ คิดว่าคนไทยไปมาตั้งหลายประเทศน่ะเขาต้องการเราตั้งหลายประเทศเขาอาจจะเมืองไทยจะต้องการเราบ้างอะค่ะ
ครับ ครับ
พอลินคิดว่าถ้าเราทำอะไรที่เรารัก
ครับผม
พอลินคิดว่าเราอยู่ที่ไหนก็มีคนที่เขาเห็นค่าเห็นสิ่งที่เราได้ทำงานออกมาค่ะ
ครับผม